วันนี้ก็เดินทางมาถึงทริปญี่ปุ่นวันที่สี่ของพวกเราแล้วทริปนี้สบายชิวๆไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อยากจอดตรงไหนก็จอดเลยเช้ามารีบลงมาทานอาหารที่โรงแรมเตรียมไว้ให้
ตื่นค่ะ ขนาด
มาญี่ปุ่นนะคะน้องมดก็ไม่ลืมพกสามตัวนี้มาค่ะสบู่ใบบกเจลบกแล้วก็ครีมใบบกใช้มายาวนานมากๆหน้าไม่มีสิวเลยค่ะน้องมดชอบโรงแรมที่นี่มากๆเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
ชื่อโรงแรมว่าเบปมาดูในโซนอาหารเช้ากันบ้างค่ะ
สวย ปุ
ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างกินแบบอันนี้คล้ายๆแซลมอนดองเลยของเขายังไม่ทันกินเลยนะคะ
ไหน ค่ะ
ตักของหวานรอแล้วหน้าตาอาหารแต่ละอย่างก็ดูน่าทานดีค่ะ
หน้า
ก็เลยตักไปอย่างละนิดอย่างละมีซุปมีข้าวสวยให้ด้วยนะคะ
หน่อย
ตอนแรกน้องกับคุณตาลก็จะมาทานกันสองคนนะคะ
ค่ะ
แต่คุณหลังก็ตามลงมาด้วยเพื่อนๆคนอื่นนะคะ
ส่วนค่ะ
น้องจอยน้องปางนะคะ พี่เบียร์นะคะ ตื่นไม่ทันนอนดึกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มากินข้าวเช้าด้วยกันหน้าตาแค่นี้นะคะ
เห็น
จะบอกว่ากินแล้วอิ่มมากคุณหลังก็ลองกินไข่ไก่สดที่ญี่ปุ่นดูนะรสชาติก็อร่อยทานง่ายเลยค่ะ
นี่ คะ
คุณหลังบอกแต่ว่าน้องมดไม่กล้ากินนะมื้อนี้ก็อิ่มไปอีกมื้อนะคะรีบกลับไปแต่งตัวเก็บกระเป๋ากันค่ะ
คะ คะ
ได้เวลาออกเดินทางกันต่ออีกโรงแรมนี้พวกเราก็พักกันแค่คืนเดียวนะ
แล้ว
ก่อนจะกลับก็แวะมาดูน้องปลากันหน่อยค่ะบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมาก
นะคะ ค่ะ
อากาศกำลังดีเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาว แล้วก็แวะร้านสะดวกซื้อนะคะ
เกินไป
หาอะไรมากินเล่นกันหน่อย ออกเดินทางแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ถึงสถานที่ที่เราจะมากันที่แรกแล้วน้ำพุร้อนขุมนรก
บ่อ
เป็นน้ำพุร้อนที่ระเบิดจากภูเขาไฟจะมีบ่อน้ำพุร้อนหลากหลายสีสันเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะ
อันนี้ก็จะเป็นบ่ออูมิจิโกกุบ่อนรกทะเลเดือดมีควันนะคะ
บ่อ มี
พุ่งออกมาเป็นสีขาวตลอด
ที่นี่
มีแช่ออนเซ็นเท้ากันด้วยนะคะ แต่พวกเราไม่ได้ไปแช่กันที่คือกว้างมากค่ะ
พื้น
บางที่ที่จะต้องไปนะคะ อาจจะต้องขับรถไปด้วยใครนะคะ
หรือค่ะ
อยากจะมาซื้อของฝากที่นี่ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็เดินดูๆกันนะคะ
นี่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรมาซื้อน้ำกินกันก่อนค่ะ
แวบ
แล้วก็มีไข่ต้มด้วยไข่ต้มน่าจะต้มจากบ่อน้ำร้อนนะรสชาติอร่อยเลยค่ะพอกินเสร็จนะคะ
อันนี้ รถ
เราก็คุยคุยกันค่ะว่าเราจะไปต่อสรุปเราไปต่อกันที่ยูฟูอินเลยนะระหว่างทางเจอวิวสวยๆนะคะ
สรุป คะ
ก็ลงมาถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันสักหน่อยนี่คือสวยมากค่ะภูเขาด้านหลังนะคะน่าเดินป่าสุดๆอากาศคือเย็นสบายเลยค่ะ
ที่นี่ เลย
และสองข้างทางนะคะ วิวสวยในที่สุดเราก็มาถึงยูฟูอินแล้วค่ะ
มาก
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ่อน้ำร้อนเลยของกินร้านแรกก่อนเลยนะคะปลาหมึกกุ้งปลา
แวะ และมี
พี่พนักงานที่นี่เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยค่ะ เขาเป็นคนลาวนะคะ มาทำก็เลยสั่งของกินได้ง่ายขึ้นมาเลยค่ะ
ก็เลยที่นี่
ปลาหมึกกุ้งคือสดมากอร่อยเลยถึงที่นี่ก็ต้องแวะมาถ่ายรูปโซนนี้กันหน่อยค่ะน้องมดชอบมากเลยนะคะ
มาค่ะ ค่ะ
เหมือนบ้านกระท่อมหลังเล็กๆ เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ
ที่นี่เลย
ให้เราเลี้ยงอาหารด้วยตรงนี้นะคะเขาถ่ายรูปกันเยอะมากออกมาคือสวยเลยค่ะ
ส่วน ถ่าย
ทุกคนฝากไปดูรูปที่น้องมดลงในเพจน้องมดไก่ไข่อารมณ์ดีกันได้เลยนะแล้วก็แวะมาดูนกฮูกกันบ้างนะคะ
เสร็จแล้ว
มีหลากหลายสายพันธุ์เลยก็คือตัวใหญ่กันมากแล้วก็นิ่งสุดๆเลยค่ะ
น้องๆ
บางตัวก็สามารถลูบหัวได้นะคะ
ค่ะ
บางตัวก็ลูบไม่ได้โซนนี้นะคะ
ในค่ะ
มีนกฮูกเยอะมากบางตัวก็คือไม่ขยับนิ่งเลยนะคะตัวไหนที่ไม่สามารถลูบหัวหรือว่าจับได้นะคะ
และ คะ
เขาก็จะติดป้ายไว้ค่ะไปเจออะไรสวยๆแปลกๆนะคะ
เวลา
น้องมดก็จะถ่ายบรรยากาศมาฝากพี่ๆกัน ซึ่งมาทริปญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
น้องมดก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆทุกที่ที่ไปใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ
ใครเลย
ก็มาเที่ยวตามได้หรือใครที่ไม่ได้มานะคะ ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวด้วย
ก็จะมีไปเดินป่าพายเรือค่ะ เดี๋ยวน้องมดเอาภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ รอชมกันได้เลยค่ะ